เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับจ๊ะจ๋านะคะ ในช่อง J CAR D เอารถสองสีนะคะ ของพี่คุกกี้นะคะ มาให้ชมสีดำกับสีเทาดำนะคะ มีตัวเลือกเยอะแน่นอนสำหรับใครที่กำลังตามหารถมือสองเกรด A คัดคุณภาพนะคะ น้องก็จ๋าจัดให้สวยๆนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเริ่มจากคันแรกกันเลยนะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์เนี่ยมีให้เลือกเยอะจริง ๆ หรือไม่นะคะ แล้วก็รถสวยจริงหรือเปล่านะคะ ลูกค้ามาชมรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยออกได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกอาชีพนี่สามารถเช่าซื้อได้โดยแบบไม่ต้องอาดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตและรายได้ลูกค้าทั่วประเทศสามารถเช่าซื้อได้ค่ะ คันนี้นะคะสีเทาดำนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างจะนานๆมาทีนึงนะคะ แล้วเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะ คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์หนึ่งแสนกิโล ราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โครงสร้างเดิมๆ วันนี้จะจ๋าเอามาให้เลือกเอามาให้ชมถึงสองคันเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ในช่อง J CAR D ช่องนี้ ซึ่งจะมีเฉพาะรถเจ็ดที่นั่งเท่านั้นเลยที่น้องจ๋าจะนำเสิร์ฟแล้วก็นำ present ให้ดูนะ ดูความสวยความเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกของแท้ของเดิม รถ standard โรงงานทุกอย่างค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ ดูความสวยความเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยเดิมสวยแล้วก็ทะเบียน เจ็ดแปดห้าเจ็ด เนี่ยลูกค้าก็จะได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย รายละเอียดโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นด้านแก็บด้านข้างนะคะ ลูกค้านี่สำคัญนะแก็บข้าง เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ หรือว่ามอง สี่สิบห้า องศา สีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะนะคะรวมไปถึงคิ้วซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นของเดิมติดมากับตัวรถนะคะ คิ้วสีดำนะคะมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะแม็ก standard แท้เดิมโรงงานดิสสี่ล้อเรียบร้อยนะคะ รอยแม็กเนี่ยไม่มีรอยเบียดนะคะ ทั้ง สี่ ล้อนะคะ รายละเอียดรถเดิมค่ะ เบาโช้คสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัว Fortunner นี้นะคะ ตอบโจทย์กับคนที่ชอบเดินทางไกลนะคะและคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ที่ใช้งานได้นะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ บอกเลยรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอาชีพส่วนใหญ่นะคะ จะชอบรถนี้ถ้ามีรถเล็กแล้วนะคะ ก็จะอยากใช้รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งค่า maintenance ค่าบำรุงดูแลรักษาเนี่ยง่ายนะคะ ดูแลไม่ยาก แล้วก็รถที่เพชรยนต์เราก็ซัดขัดคัดสรรคุณภาพมาให้นะคะ ทุกคันนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ใครที่ติดตามน้องจ้าจ๋าใครที่ติดตามเพชรยนต์นะคะ ที่เป็นสาวกและเป็น เอฟ ซี นะคะ แนะนำเข้ามาดูรถก่อนได้ นัดแนะมาดูรถก่อนได้ค่ะนะคะ รับรองเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของแก็บด้านข้างกันบ้างนะคะ แก็บข้างนะคะ แก็บแท้แก็บเดิมนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ที่จะจ๋าให้ดูคือโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน แคสซีเดิมไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการตัดต่อนะ นี่ล้อแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยเบียดค่ะ ส่วนตัวดอกยางเนี่ย ยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะ เป็นดอกยางที่สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะ ดอกยาง ส่วนใครที่ไม่ชอบสีดำนะคะจ๊ะจ๋าก็จะแนะนำเป็นคันนี้ หรือว่าจะเป็นสีขาวจ๊ะจ๋าก็มีให้เลือกนะ แต่ว่าวันนี้เอาสีเทาดำมาให้ชมก่อนนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่นะคะ ตัวล้ออะไหล่เนี่ยนะคะ เรามีให้ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ดูช่วงล่างเพลากลางแหนบโช้คนะคะ ไม่มีรอยสนิม ไม่มีรอยผุนะคะ อันนี้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยนะคะ กล้องถอยนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะของตัวบอดี้รถเนี่ยเดิมทั้งหมดนะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ ไฟท้ายแท้ท้ายเดิมแน่นอนนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เดินทางไกลบอกเลยว่าขับง่ายนะคะ ขับง่ายเพราะว่าวิสัยทัศน์การมองเห็นนะคะ มองถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าขับในท้องถนนรู้สึกปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะ เอฟ ซี ดูจากตัวไฟท้ายด้านหลังได้เลยนะคะ กระจกไร้ฝ้านะคะ เป็นกระจกแท้กระจกเดิม เป็นกระจกที่ไม่มีการเปลี่ยนนะไม่มีการแปลงมา เพราะว่ารถไม่เคยคว่ำไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลย มาดูตัวโครงสร้างภายในนะคะ ของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะ จะเป็นฝาท้ายเปิดอัตโนมัตินะคะ เอฟ ซี ใครที่กำลังเล็งนะคะ อาจจะเคยใช้ Fortunner แล้วนะคะ มีโฉมหน้าแชมป์อยากจะเอามันเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ติดต่อสอบถามทักทายกับจ้าจ๋าได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะคะน็อตนะคะนี่น็อตแท้น็อตเดิมนะคะ ตัวน็อตต้องไม่มีขยับนะคะ ทุกส่วนทุกจุดที่จะจ๋าให้ดูนะคะ เราคัดสรรให้แล้วนะคะ รถเกรด เอ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวเราย้อมแมวขาย ไม่ต้องกลัวเราหลอกขายนะคะ นี่สภาพเดิมเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีๆอาจจะไม่ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเกรดเครดิตลูกค้าแล้วก็อาชีพลูกค้าเลย ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้เจ้าของเดิมใส่พรมมาให้นะคะ เป็นพรมกัน เลอะกันชื้นกันเปียกนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยเจ้าจ๋าก็ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถเบาะสภาพภายในนะคะ headroom สวยขาวสะอาดนะคะ ระบบไฟนะคะ เป็นไฟส้มนะ ไฟท้ายส่วน รถอ่า ภายในเก๋งเนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะรายละเอียดรถสวยเดิมค่ะท่านผู้ชมนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยเนี่ยแนะนำแนะแนะนำนัดดูรถจ้าจ๋าได้เลยนะ นี่นะคะถุงเครื่องมือไม่แรงนะคะ อะไรทุกอย่างอยู่ครบนะคะป้ายแดงมายังไงเราให้ไปแบบนั้นนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ ถ้าคุณลูกค้าตามหาสีเทาดำนะคะ แล้วเป็นตัวรถที่เกรด เอ ที่ทางบริษัทเพชรยนต์เขาวารันตีเรื่องคุณภาพนะคะน้องก็จะแนะนำเลยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ นี่เวลาเปิดไฟนะคะ เสียงอ่าฝาท้ายไม่มีหอนนะนี่สภาพเดิมๆตัวรถรับประกันว่ามาดูตัวจริงตรงปกแน่นอนจ้าจ๋ารับประกัน เราจะมีการสปาทำความสะอาดนะคะ ให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นี่แคสซีนะคะ เดิมๆนะคะ แท้ๆผ่านการตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ก่อนที่จะนำเข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้ไปใช้งานต่อนะคะนี่มาดูความสวยภายในนะคะ ความสวยภายในนะคะ ดูจากความแผงประตูนะคะคันนี้นะแผงประตูสวยสดนะคะ แผงประตูไม่มีชำรุดไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ตรงนี้รายละเอียดเดิมๆสวยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นแถวกลาง นะคะห้องแถวผู้โดยสารดูสภาพตัวเบาะนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุบนะคะ เบาะยังเต่งๆตึงๆอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้มเบาะนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยของตัวเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ตัว ที่พักแขนแถวกลางนะคะ ก็ไม่มีชำรุดไม่มีขาดนะ ไฟบ้านใช้งานได้ปกตินะคะ มีฝาครอบไฟเหมือนปกติเลยไม่มีชำรุดนะคะ แต่อย่างใดนะสภาพรถสวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักทายสอบถามเข้ามาโทรสอบถามการผ่อนการจัดไฟแนนซ์กับจ้าจ๋าได้เลย หรือว่าใครจะซื้อสดนะคะ รับรถขับกลับบ้านได้เลยค่ะ เพราะว่ารถนะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คุณภาพที่คุณลูกค้าไว้วางใจนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ แผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ดูได้เลยความสวยความสดนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมๆนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมนะคะน็อตคานเสา A เสา B ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะนี่สภาพตัวรถนะคะ นี่ท่อเก็บสายไฟ รายละเอียดทุกอย่างที่จะให้ดูเลยนะคะ รถพร้อมใช้จริงๆเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดไม่มี อ่าไม่มีขัดข้องนะคะ ใช้งานได้ปกติจะจ่าทิศหมดแล้วนะคะ นี่สภาพรถเดิมๆนะคะ ใครที่เดินทางไกลบ่อยๆนะคะ แล้วก็ชอบพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดนะน้องก็จ๋าแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็ตอบโจทย์นะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกให้เราได้กังวลเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์โตโยต้าทุกรุ่นเลยนะคะ บอกเลยใช้ง่าย เรามาดูนะคะภายใน อ่ะมาดูนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลายไม้สีน้ำตาลนะคะ มี paddle shift ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่มี cruise control นะคะ รุ่นนี้นะ ก็มี Apple CarPlay ให้ครบค่ะ สภาพพวงมาลัยนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าดูได้เลย หรือว่าคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ระบบมัลติมีเดีย เครื่องเล่นวิทยุ วี ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะ มาพร้อม Air Auto ที่คอนโซล Air ก็ยังสภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะ นี่ใครสนใจนะคะคันนี้นะคะ รายละเอียดความสวยความเดิมดูน้องจ๋ารีวิวได้เลยนะคะ นี่คอนโซลแกคอนโซลเกียร์นะคะ นี่โหมด Eco Mode Power Mode นี่ ไม่มีถลอกนะคะ ที่พักแขน ใหม่สวยนะคะ กุญแจสำอ่ากุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะ ลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ ดูฝาอ่ากล้องถอย ใช้งานได้ปกตินะคะ กล้องถอยนะอ่า คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีซีดไม่มีหมองนะคะ ที่เก็บ กล่อง cool box สมบูรณ์แบบค่ะนะคะ นี่ที่เก็บสัมภาระมี สมุดเครื่องมือเครื่องมือการใช้งานสำเนานะคะ ทุกอย่างครบ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ซื้อรถนะคะ สบายใจได้เลยเอกสารทุกอย่างครบนะคะ ภาษีพรบต่อครบนะคะ เรามี warranty ให้นะคะ ใครจองรถตอนนี้นะคะ ได้สุดได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลฟรีมากกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ วันที่ลูกค้ามารับรถนะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ความเดิมของรถคันนี้นะคะ หัวใจหลักสำคัญเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ลักษณะฝาครอบเครื่อง ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่านะคะ ลักษณะฝาครอบเครื่องเนี่ยเดิมนะคะ ไม่มีการชำรุดไม่มีการแตกหักนะ รวมไปถึงตัวเครื่องยนต์นะคะ สวยใสสะอาด ไม่มีรอยซึม รอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ ท่อหม้อน้ำนะคะ อยู่ตรงกิ๊บล็อกนะคะ รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานอยู่ครบเดิมนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่นี้นะคะเอ่อเพิ่งเปลี่ยนให้นะคะแบตเตอรี่นะเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ เอฟ ซี นะเอาไปใช้งานต่อได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่เครื่องยนต์ใสสดสะอาดนะคะท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่มีชำรุดไม่มีการแก้ไขนะคะน็อตแก้มซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ รายละเอียดตัวน็อตนี่สำคัญนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ รวมมาถึงตัวคานหน้านะคะน็อตยึดโคมไฟนะคะ ตัวรูน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแกะของประแจนะคะคานแท้คานเดิมแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ อยากจะซื้อรถมือสองนึกถึงบริษัทเพชรยนต์โทรหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยค่ะนะคะนี่นะคะตัวนี้เลยนะคะ ตัวปั๊ม เอ บี เอส นี่ความสวยของเครื่องค่ะไมล์คันนี้ หนึ่งแสนกิโลนะคะ เอฟ ซี ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนกิโลดูความสดของเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียหรือตัวเครื่องยนต์นะคะ รับประกัน warranty ว่าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะดูจากสีแต้มมาร์กดูจากสีรอยมาร์กจากโรงงานอยู่ครบนะ รวมไปถึงน็อตฝากระโปรงที่อยู่ในสภาพสดและสมบูรณ์แบบมาก นี่คือสภาพรถ real ๆน้องอาจารย์รีวิวกล้องสดนะคะ รีวิวคลิป real ๆให้ดู ถ้าคุณลูกค้ายังกังวลยังไม่มั่นใจในการตัดสินใจซื้อรถมือสองที่เพชรยนต์ลองโทรหาน้องอาจารย์ก่อนปรึกษากันก่อนได้นะคะ แต่ถ้าสนใจแนะนำจองล็อกรถเข้ามาก่อนนะคะ มาดูรถหน้างานไม่ถูกใจจ้าจ๋ายินดีคืนเงิน หรือว่าจะอยากดูเป็นคันอื่นเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าสีเทาดำก็จะหายากนิดนึงนะ นานๆจะมานะคะ ไม่ค่อยมีมาบ่อยเหมือนสีดำกับสีขาวนะ เราดูสี เทาดำแล้วนะคะ เราก็จะมาดูสีดำกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวสีดำนะคะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว สองจุดแปด ตัว V นะคะ สีดำอือหือนี่ได้ สองจุดแปด ตัว V คันนี้ขับสองนะคะ สีดำสวยๆเลยนะคะ ดูดีมีอำนาจแน่นอนนะคะ สีดำเป็นสีที่สุขุมนะคะ ขยันเช็ดขยันถูนิดนึงนะคะ ดูใหม่ตลอดเวลาแน่นอนนะนี่นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ ราคาไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ราคาเท่ากันนะคะคันนี้ไมล์น้อยกว่าแล้วได้เครื่อง สองจุดแปด นะคะ เป็นจังหวะที่ลูกค้าได้มาได้ราคาถูกนะคะสำหรับเครื่อง สองจุดแปด นะคะคันนี้ก็มีหลายคันให้เลือกนะคะสำหรับสีดำนะคะจ้าจ๋าก็มีหลายคันให้เลือกเช่นกันนะ มาดูความสวยความเดิมแก็บข้างค่ะ ภาพสวยเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมๆคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวเหมือนกันนะคะ ลูกค้ารับประกันโครงสร้างไม่แตกต่างกับสีเทาดำแต่จ้าจ๋าจะเอามาให้เทียบดูเรื่องราคาเรื่องเลขไมล์แล้วก็สภาพสีว่าลูกค้าจะชอบแบบไหน เรื่อง body รถเรื่องโครงสร้างเดิมคือสวยแน่นอนนะคะ รับประกันทุกอย่างนะคะรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่าช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นกระบอกโช้คหรือว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะที่เปิด Smart Entry ได้ครบนะคะสมบูรณ์แบบเหมือนกันลูกค้าชอบแบบไหนคอมเมนต์โทรเข้ามาจ้าจ๋ามีสองคันสองสีนะคะถ้าณตอนนี้ในคลิปนี้นะคะรายละเอียดรถเดิมมากนะคะนี่ดูรายละเอียดรอบคันเลยนะคะคือถ้ามาดูตัวจริงรับรองตรงปกถ้าใครชอบความเร็วชอบความแรงเดินทางไกลบ่อยเนาะจ๋าจะแนะนำให้ใช้เครื่อง สองจุดแปด ค่ะถ้าเดินทางไกลนะคะบ่อยๆนะ สองจุดแปด เนี่ยนะคะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะถ้าเราใช้เดินทางไกลนะคะเอาที่คนชอบเอาที่คนชื่นชอบเลยนะคะแล้วแต่คนจะชอบแบบไหนแล้วแต่ละบุคคลชอบไม่เหมือนกันกระจกไฟฟ้าด้านหลังบานแท้บานเดิมเหมือนกันค่ะเรามาดูความสวยความสดภายในนะคะ อ่าเรื่องฟังก์ชันนะคะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะราคาเท่ากันด้วยแต่คันนี้ได้ไมล์น้อยนะคะไมล์หลักหมื่นแล้วก็ได้เครื่อง สองจุดแปด ขับสองนะคะราคาดีนะคะสภาพสวยนะคะมาดูความสวยความเดิมนะคะอ่ะนี่ นะนี่คุ้มค่ามากๆนะคะลูกค้ารถ body เดิมๆลูกค้าได้รถสไตล์แบบแนวพรีแนวพรีเมียมเลยนะคะรถ Fortunner นะคะเป็นรถสไตล์แบบพรีเมียมเลยนะคะลูกค้านะส่วนใหญ่ลูกค้าคนที่ชอบเล่นรถ เจ็ดที่นั่งหรือว่าพี่คุกกี้เนี่ยก็จะเป็นข้าราชการนะคะเจ้าของกิจการแล้วก็พนักงานบริษัทนะคะแต่อันดับหลักๆเลยที่เห็นใช้ Fortunner ก็จะเป็นข้าราชการนะคะกับ เจ้าของกิจการนะคะจ้าจ๋าจัดไฟแนนซ์มาเนี่ยนะคะตีคู่กันมาเลยนะคะสองอาชีพนี้นะคะ จะจัด Fortunner นะคะชอบเลยซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานหนึ่งเดินทางไปหาลูกค้าสองเดินทางไกลสะดวกลูกค้าสะดวกสบายเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยขับ Fortunner ไปก็ดูดีมีอำนาจนะคะเสริมบารมีเจ้าของเช่นกันนะคะสำหรับ Fortunner นะมาดูภายในคันนี้สวยสดงดงามขนาดไหนนะคะมาดูกันเลย อ่ะมาดูนะคะแผงประตูสวยนะคะแผงประตูสดเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมแผงประตูสวยสดนะคะปุ่มล็อกเด็กใช้งานได้ปกตินะคะดูความสวยความสดเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะคะตัวเบาะแถวกลางก็เช่นกันนะคะคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยค่ะกริบเนียนนะคะ headroom สะอาดนะคะระบบแอร์ระบบไฟระบบวิทยุใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะคือสภาพภายในได้ไม่แตกต่างกันเลยนะคะลูกค้ากระเป๋าจิงโจ้ไม่มีขาดนะคะสภาพรถเดิมคือน้องก็จ๋าคัดรถให้แล้วนะบริษัทจ้าจ๋าคัดรถให้แล้วลูกค้าขึ้นอยู่กับลูกค้าจะจังหวะไม่เห็นคลิปน้องก็จ๋ารีวิวแล้วชื่นชอบรถที่น้องจ้าจ๋าหรือยังนะคะวันนี้เอามาให้แล้วนะคะตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะคะทุกอาชีพนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Fortunner ได้สบายๆนะคะไม่ต้องกังวลน้องก็จ๋ายินดีช่วยทุกคันผลักดันทุกเคสนะคะข้องใจเรื่องรถมือสองหรือว่ากังวลการจะใช้รถมือสองนะคะปรึกษาจ้าจ๋าได้นะคะ อ่ะดูคานเสา A นะคะคานเสา A ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะตัวน็อตนะตัวน็อตคานเสา A เสา B นี่สำคัญนะคะลูกค้ามาลูกค้าต้องดูจุดนี้นะคะว่าโครงสร้างเดิมหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูบริษัทว่ามี warranty ให้ไหมนะคะแล้วก็แผงประตูอ่าพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะตัว สองจุดแปด เนี่ยจะมี cruise control paddle shift ให้เรียบร้อยนะคะ push start อยู่ในสภาพที่ไม่มีรอยถลอกนะคะนี่สภาพเดิมนะคะถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ วี จะมีแค่ paddle shift นะคะ cruise control ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเป็น สองจุดแปด เนี่ย cruise control มีให้เรียบร้อย เนี่ยดูความสวยความสดนะคะของ body ตรงกลางนะคะแผงคอนโซลนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเกียร์หรือว่ามัลติมีเดียนะคะสภาพเดิมโหมด Eco Mode Power Mode โหมดก็ลื่นไถลมีครบเหมือนเดิมนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะแอร์แบ็กรุ่นนี้ได้หกใบนะ เอฟ ซี นะ แอร์แบ็กที่ Fortunner รุ่นนี้ให้หกใบแต่ถ้าเป็นตัว Fortunner ตัวใหม่ที่เปิดตัวขึ้นมานะคะลูกค้าถ้าเป็นตัว Low เนี่ยราคาล้านสองจริงๆแต่ว่าถ้าราคาในล้านสองเนี่ยได้รถ ท็อปสุดนะคะปีสิบ สิบเก้า ยี่สิบของจ๊ะจ๋าเลยนะคะแต่คันนี้ก็ ยังเป็น รุ่นที่ขายดีอันดับต้นๆอยู่นะคะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะก็ตีคู่กันมากับ มิว เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะสำหรับยอดขายนะคะส่วนลูกค้าคนไหนอยากจะเข้ามานะคะเปิดทำการทุกวันค่ะเข้ามาได้เลยนะคะน้องจ๋ายินดีแนะนำแล้วก็ให้ลูกค้ามีเลือกตัวเลือกสินค้าเนี่ยให้เยอะแน่นอนนะคะรับประกันความพึงพอใจนะคะเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์สวยๆคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ฝาครอบเครื่อง body เดิมๆนะคะแล้วก็ความสวยความสดของตัวเครื่องยนต์นะคะเรื่อง body แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีการ boost มาไม่มีการยกเครื่องมาไม่มีการแก้ไขเครื่องนะคะให้ดูความสวยความสดตัวน็อตไม่มีขยับสีแต้ม mark นะคะเห็นไหมโลโก้นะคะสัญลักษณ์นะคะสอบถามต่างๆได้เลยนะคะนี่นะคะเป็นรถที่พร้อมใช้พร้อมขับค่ะนะคะปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่างสีรอยแต้ม mark จากโรงงานตรวจสอบได้นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรายละเอียดโครงสร้างตัวรถน้องก็จะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะตรงไหนที่เป็นจุดหลักสำคัญนะคะถ้าคุณลูกค้ายังกังวลนะคะแนะนำให้พาช่างเข้ามาตรวจสอบตรวจเช็คเลือกรถได้เลยค่ะแต่เรื่องรถมือสองของเราเรารับประกัน warranty โครงสร้างอยู่แล้วซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำปรับสีกอไม้รับ รับคืนนะคะรับ ซื้อคืนนะคะเต็มจำนวนนะคะนี่สภาพเดิมสภาพสวยนะคะสีเหลี่ยมนะคะโครงสร้างเดิมนะคะตัวน็อตเดิมนะตรงนี้อ่ะนี่นะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงลูกค้าเข้ามาดูได้เลยมาตรวจเช็คได้เลยเพราะว่ารถของเราทุกคันนะคะถ้าผ่านการตรวจสอบสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเนี่ยนะคะลูกค้ารับประกันความพึงพอใจดูเครื่องยนต์ความสวยความสดนะคะซึ่งสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะสอดคล้องกับเลขไมล์ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะเพราะว่าตัวรถเครื่องยนต์เนี่ยดูสดมากนะคะ เอฟ ซี ดูสดดูใหม่มากนะคะดูสวยมากนะคะรวมไปถึงนี่ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงเลยนะคะของตัว body เครื่องยนต์คือเครื่องยนต์เดิมทั้งบล็อกแน่นอนค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี ถ้าสนใจในสองคันนี้นะคะสองคันสองสีแล้วก็ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด นะคะซึ่งเป็นปีเดียวกันนะคะคันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน กับคันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะคะ ไมล์ หนึ่งแสน กิโลชอบแบบไหนนะคะคุ้มค่ายังไงตอบโจทย์การขับขี่ของตัวเองยังไงนะคะปรึกษากันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ